สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ พ่อจะตัวอมใบคือเก่าแล้วครับ ช่องวิถีบ้านดอนครับ เมื่อนี้สิว่า สิพาไปใส่เบ็ดกบพี่น้อง หาอยู่หากินคือเก่าแล้วครับ แถวนี้แหละ ติดตามมึงครับนี่เบ็ดอ่ะ มาผู้เดียวพี่น้องเอ้ย จักสิใส่เบ็ดคือบ่เบ็ด จักสิได้จักจาง ไปพี่น้อง ติดตามไปเบิ่งครับ ครับพี่น้อง นี่ครับสาง ที่ใส่สางนี่ละ สางละสองสามหลังนี่ละ ว่าอย่าง โดดลงหันจะเป็นไง
นำ
เออไม่หรอก กงเสียงเอ้ยเบิ้งเด้อนี่ เบิ้งคลิปนี่เบิ้งเด้อนี่สร้างผู้ใดนี่ ห้ามขี่ทีเด้อสร้างนี่ ให้มันถือเด้อกบนี่ อย่าแกล้งผู้ใหญ่บ้านนะ <laughs> ได้อม ครับพี่น้อง หลังสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวมาแรงจังมา ยามน้ำกันเด้อ รอติดตามครับมาแรง เอาครับพี่น้อง พาพยายามเบ็ดแล้วครับบัดนี้ หลังจากที่เขาใส่ไว้บางแรงเบ็ดกบมัน มือนี่บัดตอนตะเวนเรามาใส่ผู้เดียวพี่น้อง ยามแรงมีหมูมานำอยู่ครับ ผ่านเตาครับ นี่ปรากฏตัวแล้ว
สวัสดีครับ วังแรงกันบ่ได้มาครับเพอติดงานอยู่ เห็นรถเกี่ยวอยู่ครับ
งานไหลงานไหลงานไหล
เลยไว้ตุ๋ยมาใส่ก่อน ไปพยายามห้องก่อน
ไปตามไปดูพี่น้องมันจะเดี๋ยวมอปะ
ไป
เอา เอาละพี่น้องบัด
ไม่หยังไม่หยังไม่หยัง
ถึกแล้วอ่ะพูดอะอาญะอยู่พูดอะ
โอ้ดิ้นทวนทวนเลย
ของแท้เลย นี่ได้อมโอ้ย มาได้ขวดเลย
โอ้จำจำจำ
ตัว นี่ครับ กบผูพี่น้องกบผู โอ้บ่มีไข่หรอกตัวนี้เพราะมันเป็นตัวผู
อ๋อพี่น้องโอ้ยลำบากลำบนที่รถน้ำมันเบิด
โอ้
เอาแล้วเอาแล้วบาด
อู้ หู
นี่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เห็นหมด
ไปปลาลงไป
อืม
กี่ร้อยหน่อยตัวนี้ บ่น้อยเลยงาม
เออ
เนี่ย ได้
เงียดินเนาๆอยู่เนาะยังยังไปใช้ได้ดิอันหัวเปรียบตัว
โอ้เปลี่ยน
บ่เปลี่ยนที่ไหน
สิบ่คิวกันติ
นี่ดี หือหัวมันจะนี่ ตัวนึงมุดลงนี่
ยกโปโชว์แหน่
แล่นลูๆลงไปเนาะ
เด้ย
ได้อมพี่น้องนี่
เนี่ย ไม่ใช่ตัวจัดแล้วครับ
ไป
แต้มสองพี่น้อง
แล้วพี่น้อง ถึงแล้วครับ
เอ้ย เส กี่ร้อยหน่อยวะ
โอ้โหกี่ร้อยหน่อยวะ
เอ้ยเหมือนเต่าอ่ะ
หัวเขียว
โบย มันอีกแล้วครับพี่น้องแต้มที่สามครับ
น้ำเหล็กเลย
สั่งไว้
ปั๊บ โบย แจมแจม
ตั้งเงิน
เอาอีกแล้วครับพี่น้อง อีกแล้ว
โอ้
เออกิ๊บจีอีกแล้วครับพี่น้อง
โบยังแจม นี่อ่ะ
ว่ายังกินวะ
เอา
แม่ม
ห้อยปลากัดเด่น
นี่งูกัดเราตรงๆ
ไม่คือเก่า
อุ้ยปู
อีปู
ไม่คือเก่า
ไม่เอียบเลย
<laughs> ปลาเอามันขึ้นมา
เห็นว่าตัว โอ้
ปลาไหลเดี๋ยววะกัดขากบเนาะ
ปาดเบิ่ง
กินทั้งเป็นเลย ตัวนี้
กินทั้งเป็นเลย
หมด
เอาไป
ถือไว้
เอาไปกี้
ปล่อยมันลงถือไว้
ถือไว้ปล่อยเหียง
ถือไว้
โอ้ขาขาดตามพี่น้องเลย
ฆาตกรเขาเอิ้นฆาตกรโหด
<laughs> กินกบของปลามันก็โหด
เอาครับพี่น้อง ได้สี่ตัว ยามย่ำแรงย่ำขึ้น อื่นเช้าจึงพอกันไหมครับ กลางคืนก็ได้ซ้ำนี่แหละครับสี่ตัว
เห็นบ่
อื่นเช้าก็ดี
ใส่ตัวกบเฮ้ย
ติดตาม
นี่ครับมีทั้งมีสอง
อื่นเช้าจะรอถ้าเบิ่งอื่นเช้าอีกพี่น้อง
เห็นบ่
เห็นเจ้าเอา
พี่อยู่ข้างนอก
เดี๋ยวมันจะเต้นเดี๋ยวมันจะเต้น
สี่ตัวครับพี่น้อง ขาขาดตัวหนึ่งครับ <laughs> บกครบส่วน
<laughs> ไปครับพี่น้อง แจ้งแล้วครับแต่เป็นขึ้นบักสูงเติบแล้ว พาไปกู้เบ็ดกบบ่อนพี่น้องไป ตามไปเบิ้ง
เบิ่งไปครับ ว่าสิเป็นจั่งใด บ่ได้เกิด
สะอาดดีแท้ เงียสองตัวยังยังคือเก่า โอ้ คือก็พี่น้องมาดิ
<laughs> เซ
นี่ แม่ เงียกันยังมาดิ อย่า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 โอ้โห
โอ้แจ๋วครับงามๆ
เงียหลุดปากเลย ว้า
เนี่ย
นี่
ดื้อแจ๋วครับตัวงามพี่น้อง ช่วงเช้าๆครับ
ไปพี่น้อง จางไฟนี่จางไฟ จางโค้งเสียงอยู่ไหม โอ้โห ถึงอยู่
โอ้
กี่ลอยหน่อย โอ้
โอ้โอ้สั่นสั่นสั่น
ของเสียงเอ้ย ถึงแล้วบาดนี่ ได้ตัวนึงอยู่นี่ เฮ้ย โอ้ยบ่กี่ทีตัวนี้ไหม เนี่ยนี่ห้องพร้อมโอ้ กี่ลอยหน่อย
อ่ะ
ได้เลยเด้อดิกงเสียงเอ้ย หนึ่งตัว สางผู้ใดบุ ไปอม พานแล้วกงเสียงเอ้ยตัวเดียวกับพาน มากินเด้อ โอ้ถึงแล้วเดี๋ยวโอ้ นี่
แม่อู้อู้อู้ อู้พี่น้อง แจ๋วครับ
ว้า
นี่กบพญตุ๋ย
นี่จะ รุ่น ทอๆกันเลย
โบ
เออ
ย
ได้อมพี่น้อง อ๋อ นี่ ได้อม นะครับพี่น้อง ใส่เบ็ดกบกับพ่อได้กินอยู่ครับ ใส่ยี่สิบห้าหลัง ได้เจ็ดตัว สิโลอยู่หรอวะกบเจ็ดตัว โลอยู่เด้เนาะคิดว่า ก็ได้กินอยู่พี่น้อง
ซูชิ
หาพ่อได้อยู่ได้ไปกินไปเถอะละ หาปลากับได้กินปลาหากบก็ได้กินกบเลยพี่น้อง เอาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ เอาไว้ทำนี้ทั้งหมดคลิปหน้าจังพอดใหม่เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใบมะกรูดน้ำเด้อพี่น้องเด้อช่องวิถีบ้านดอนครับ สวัสดีครับ ชายเดียวเลยพี่น้องได้อม พอกันไหมคลิปหน้า ไป